วันทามิ พุทธัง ภาวะปะระตินัง สีโลกเทตุง ภิกขเว กนาทัง โย โลกเสโท สักลัง กิเลสัง เชตวานะ โอเทสิ ชนัง นันตัง ยังนมัทายังนัทิยา ปุริเน จติเร ยังสัจพันธกิริเย สุมานา สลักเย ยังปัตโยนะกบุเร มุนิโน จะปะทัง ตังปัจวันชนะมหัง ศิรสา นามิ สุวรรณมาลิเก สุวรรณ
ขอเจริญพร กลุ่มกัลยาณธรรม ชมรม เอ็น เอส รวมใจสมาธิ สำนักเสริมศึกษาและบริการสังคม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เจริญพร ครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ มีดอกเตอร์สนองวรอุไร เป็นต้น นอกจากนั้นก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่เราท่านทั้งหลายผู้สนใจใฝ่ธรรมะ ในวันนี้อาตมาภาพจะพูดถึงเรื่องวิธีคิดตามหลักพุทธธรรม ชื่อรองก็คือคิดเป็น คิดถูก คิดดี แล้วก็คิดมีประโยชน์ แต่ก่อนที่จะพูดถึงวิธีคิด อาตมาภาพใคร่ขอเจริญพรทุกท่านทุกคน ได้ยืดตัวขึ้นมา ประสานมือไว้ที่หน้าตัก เราจะทำตัวให้เป็นภาชนะ พร้อมที่จะรองรับ หยาดฝนแห่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตัวอาตมาภาพเองเป็นเพียงผู้สื่อสารเท่านั้นเอง สิ่งที่จะไหลหลั่งออกจากตัวของอาตมาภาพหรือของครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ท่านทั้งหลายมาฟังธรรม เป็นธรรมะ ของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ของครูบาอาจารย์คนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเพียงเป็นสะพานแห่งธรรม ก่อนที่เราจะฟังธรรมเราจึงควรถวายความเคารพพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงยิ่งใหญ่อยู่ได้ก็เพราะทรงสอนสติปัฏฐานสี่ เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเจริญพรทุกท่านหลับตา เมื่อได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นขอให้ทุกคนอยู่กับลมหายใจ ที่ให้เราทุกคนเจริญสติ นอกจากรำลึกนึกถึงและถวายความเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือ ให้เราได้รู้เนื้อรู้ตัว คำว่ารู้เนื้อรู้ตัวคำเดียว สั้นๆคำนี้ คือหลักใหญ่ใจความทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ถ้ามีใครมาถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ตอบว่าพระองค์สอนให้รู้เนื้อรู้ตัว เอาแค่นี้จบเลย เมื่อเรารู้เนื้อรู้ตัว เราก็จะรู้ต่อไปว่า เมื่อฟังธรรมะ เราควรจะฟังอย่างไร แต่ถ้าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวในขณะฟังธรรมะ เราก็จะปล่อยให้เสียงโทรศัพท์ดัง อาจจะปล่อยให้ตัวเองชวนเพื่อนคุย หรือบางทีก็อาจจะคิดฟุ้งไปข้างนอก แต่ถ้าเรารู้เนื้อรู้ตัว เสียงธรรมะ กับโสตประสาทของเรา อยู่ที่เดียวกัน ทำได้ถึงขนาดนั้น ท่านจะฟังพร้อมๆกับการ เจริญสติ พอเจริญสติเป็นสมาธิก็มา พอสมาธิมา ความเฉียบคมทางปัญญาเกิด ด้วยเหตุนี้เวลามีคนฟังพระพุทธเจ้าเทศในครั้งพุทธกาล คนบางคนบรรลุธรรมทั้งทั้งที่ยืนฟัง คนบางคนบรรลุธรรมทั้งทั้งที่นั่งฟัง เพราะอะไร เขาใช้ใจฟัง ใช้โสตประสาทรับสัมผัสแต่ใช้หัวใจฟัง ถ้าเราใช้หัวใจฟัง เมื่อสติปัญญาบารมีมีเป็นพื้นฐานอยู่พอสมควร อาจจะเข้าถึงอรรถเข้าถึงธรรมทั้งทั้งที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นี่เอง นี่คือเคล็ดลับ ที่มีคนมักจะถามว่าทำไมครั้งพุทธกาลจึงมีคนบรรลุธรรมมากมายเหลือเกินเมื่อฟังธรรมะจบ แล้วทำไมทุกวันนี้คนก็ฟังธรรมะเหมือนกันจึงไม่ค่อยบรรลุ คำตอบก็คือคนสมัยพุทธกาล ใช้โสตประสาทรับเสียงแต่ใช้หัวใจฟัง แต่คนทุกวันนี้ ใช้หูฟัง แล้วก็ปล่อยให้ผ่านออกไปที่หูอีกข้างหนึ่ง ฟังเหมือนกัน บรรลุเหมือนกัน แต่ว่าคนสมัยก่อนบรรลุธรรม คนสมัยนี้ฟังเสร็จแล้วก็บรรลุความสงสัยความฟุ้งซ่าน ไม่ถึงแก่นธรรม แต่ว่าเวลาทุกข์เนี่ยถึงแก่นทุกข์ทุกที แปลกมาก เวลาปฏิบัติธรรมตามหาแก่นไม่ค่อยเจอแต่เวลาทุกข์เนี่ยทุกข์เต็มเป่า ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเราไม่มีหลัก หลักอย่างหนึ่งในการปฏิบัติธรรมก็คือการคิด บางท่านอธิบายว่าในการฝึกสมาธิภาวนาไม่มีการคิดมีแต่การตามรู้ จริงๆศีลสมาธิปัญญามันไปด้วยกัน ไม่ใช่ในวิปัสสนาไม่มีความคิดนะมีทีเดียวแล้วก็สำคัญมาก ทีนี้ก่อนจะพูดถึงวิธีคิดตามหลักพุทธธรรมก็จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟัง หากเราท่านทั้งหลายเคยอ่านวรรณกรรมชั้นยอดทางพระพุทธศาสนาซึ่ง ประพันธ์โดยนักเขียนชาวต่างประเทศคือชาวเดนมาร์ก วรรณกรรมชิ้นนั้นชื่อกามนิตวาสิทถี กามนิตก็เหมือนเราท่านทั้งหลายคือเป็นผู้ครองเรือน แล้วก็พบกับปัญหาชีวิตคู่ ทุกข์หนักหนาสาหัส ต่อมาได้ยินข่าวคราวว่ามีพระพุทธองค์เสด็จมายังบ้านเมืองของตน อยากไปเฝ้า ตัดใจทิ้งครอบครัว ทำตัวเป็นอนาคาริก ออกจากบ้านมุ่งไปหาพระพุทธองค์